หลวงปู่แสง
กราบนิมนต์หลวงพี่นะครับ หลวงใช้ชื่อว่าหลวงปู่ทองอะไรใช่ไหมครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธกันตังธัมมะกันตังสังฆกันจิต พุทธกันตังธัมมะกันตังสังฆกันจิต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  อันนี้คือเป็นพระคาถาขององค์หลวงปู่ท่านบอกว่าท่านนั่งสมาธิ
สาธุ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนรมิตกายเป็นแสงไฟแล้วลงมามอบคาถานี้ให้ท่าน
ครับ
แล้วท่านก็เอามาปฏิบัติภาวนาหลวงปู่ก็เลยปฏิบัติจิตก็คือ อรหันตผลนั่นแหละคือทุกอย่างปู่เป็นทั้งพระธาตุเป็นทั้งทองคำทีนี้อาตมาก็เลยว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
เราก็หัดท่องนะโมไปหน้าถอยหลังได้อยู่แล้วเราน่าจะเอาของหลวงปู่เนี่ยมาท่องไปไปกลับได้
อืม
อาตมาก็เลยเอาเป็นของอาตมาเองก็คือให้ฟังดีๆจิตกันคะสังตังกันมะธรรมตังกันทะพุทธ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 จิตกันคะสังตังกันมะธรรม
ครับ
พี่โชคเหมือนแปะยิ้มนะตรงเนี้ยพี่โชคเหนื่อยมากเลย
ตังกันทะพุทธ ทีนี้อาตมาก็เลยเอารวมกันระหว่างหลวงปู่กับอาตมาเนี่ย
เงียบๆก่อนเงียบๆก่อน อืม
อาตมาก็เลยท่องพุทธกันตังธัมมะกันตังสังฆกันจิตจิตกันคะสังตังกันมะธรรมตังกันทะพุทธพุทธกันตังธัมมะกันตังสังฆกันจิตจิตกันคะสังตังกันมะธรรมตังกันทะพุทธพุทธกันตังธัมมะกันตังสังฆกันจิต นี่แหละที่อาตมาไปช่วยเหลือโยมก็ใช้คาถานี้เหมือนกันมันก็เลยหายเป็นปกติ
ครับ
เขาก็เลยถวายปัจจัยให้อาตมาอยู่ที่
สาธุ
ทั้งค่ารถทั้งถวายอยู่ที่ประมาณ
อืม
แปด พันบาทแล้วก็กลับ
ครับผม
วัด
สาธุค่ะ
แล้วถ้าเกิด
แล้วอาตมาก็จะจะสร้างสำนัก
แล้วถ้าเกิดว่าคุณสมชาติเนี่ยเขาฟังบทสวดแล้วเขาบอกว่ากันตังกันตังกลัวไม่มีตังกลัวจนนี่จะเป็นไรไหมครับ
ไม่ คำว่ากันตังเนี่ย กันตังไม่
สมชาติมันเลี้ยงแมวอยู่พี่โชค
เอาฟังดีๆนะ หลวงปู่นี่กันตังเพราะอะไรเข้าใจไหมเอาฟังดีๆคนเดียว
อันนี้คำคำไงคำคำ
คำว่ากันตังเนี่ย กันตังที่คนอื่นมีเยอะแยะแล้วให้เขาเอามาถวายทำบุญ หลวงปู่มีเงินฝากหลาย หลายบาทที่โยมได้ยินข่าวแหละแต่อาตมาไม่ไปสนใจเรื่องนั้น
อืม
หลวงปู่ตั้งใจถวายปัจจัยให้อาตมายี่สิบล้านอาตมาไม่เอาแม้แต่บาทเดียวไม่ขอแม้แต่บาทเดียวเพราะอะไร อาตมาไม่อยากเป็นหนี้ท่านไม่อยากเกิดมาอีก
อืม
อยากได้หาเอาเอง
ครับผม
ลูกศิษย์อาตมาเนี่ย ถวายรถให้หนึ่งคันอยู่ประมาณล้านกว่าบาทอาตมาไม่เอาเพราะอะไรไม่อยากได้สิ่งที่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่หลวงปู่แสงอ่ะ
อืม
สอนอาตมาให้ปฏิบัติและภาวนาเนี่ยมันมากกว่าเงินตราทั้งหลาย
ครับ
อาตมาก็เลยอยู่เฉยๆแบบนี้สบายๆ
ครับผม
ให้คนอื่นเอาส้นตีนให้บ่อยๆอย่างนี้
อืม
อืม ก็กราบขอบพระคุณพระ
ลดกิเลส
ค่ะอนุโมทนาสาธ
อาจารย์อุทัยมากเลยครับขุ ม
สวัสดีค่ะพี่โชคสวัสดีค่ะแม
สาธุสวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวกดลงให้พระอาจารย์ครับเดี๋ยวผมจะทักไปนะครับ
่ ฝันดี ดูกันนะคะแม่
ถ้ามีบุญวาสนาขอพระมาบูชาหน่อยนะครับผมก็รู้สึกว่า
ได้ ได้ได้
อยากจะบูชา
ใคร อยากได้ก็ ส่งมา
ถ้าไม่อยากไปเราต้องให้พี่โชคไปกุฏิกับหลวงพ่อแล้วแหละ
มีมีมีกี่องค์ครับ
เพราะว่า
ตอนนี้สามสิบสองยุทธถ้าอยากได้ทั้งสามสิบสองยุทธนี่จะได้ทุกคนไหมครับ
โยม โยม คือคืออย่างนี้คุณโยมฟังให้ดีนะ
ครับ
หลวงพ่อไม่อยากไปเลยต้องให้หลวงพ่อไปอยู่กับพี่โชคแล้วเนี่ยที่กุฏิ
ทีนี้ ทีนี้ฟังให้ดีนะ
ครับ
ผมขอด้วยครับผมขอด้วยครับผม
พระเครื่องที่อาตมา สร้างถวายหลวงปู่เนี่ยโยมบางคนหายตัวได้ก็มี
ครับ อ๋อ
แต่เป็นรุ่นพระปิดตาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาตมาสร้างถวายมีผงพายกุมาร
ครับ
และ
นี่
พระขุนแผนก็มีอันนี้ไม่ได้โฆษณาไปถาม ตำรวจแหวนที่เป็นเจ้าของผู้ที่เขาประกาศก็คือมีโยมคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เขาเอายาบ้าไปปล่อยให้คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นทีนี้ตำรวจตามจับอยู่ประมาณ เจ็ดแปดคนแล้วเขาวิ่งไปประมาณความไกลอยู่ประมาณห้าร้อยเมตร
ครับ ครับ
เขาก็เลยกำองค์พระปิดตาของอาตมาก็เลยบอกว่า ก้าวกับผมทำความชั่วมานานแล้วที่ผมจะต้องเอายาบ้าไปปล่อยให้คนนั้นคนนี้ผมจะเลิกทำตนเป็นคนดี
อืม
ถ้าผมหายตัวได้ผมจะ
อืม
นับถือองค์หลวงปู่แสงญาณวโรเท่าชีวิตเท่าจิตเท่าใจผมถ้าผมหายตัวได้หลวงปู่ครับช่วยผมด้วยผมจะเลิกทำความชั่วครับหลวงปู่ช่วยผมด้วย
อืม อืม
แล้วเขาก็ท่องพระคาถาหลวงปู่แสงญาณวโรเนี่ยพุทธกันตังธรรมกันตังสังฆจิตกรรมองค์พระไปแล้วทีนี้วิ่งไปไปถึงเตียง ถึงเตียงความกว้างประมาณสี่เมตร มณฑลเขาก็เลยเข้าไปลอดอยู่ตรงใต้ตำรวจแปดคนน่ะ
อืม
ถือไม้หลาวมั่งเหล็กมั่ง
อืม
แทงเข้าไปใต้
ลองจะมี
ใต้เตียงน่ะ
ครับ
เขาหายตัวเลย
ป๊าป๊าที่ว่าป๊าป๊า
อื
หายตัวจริงๆหายตัวไม่เห็นสักคนผลสุดท้ายดาบแหวนที่อยู่อำเภอมหาชนะชัยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มาเล่าให้หลวงปู่ฟัง
ม ครับ
อาตมาก็อยู่ที่นั่น
อืม
ผมขอหนึ่งองค์ครับ
อืม
<laughs>
ลูกสมจำร้องป๊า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 
แต่
อืม
ป๊าป๊า
หลวงพ่อครับหลวงพ่อครับไอไอหลวงเออที่มีว่าเออหายตัวได้ที่ว่าเออจะทำความดีแล้วจะไม่ทำความชั่วอีกทีนี้ธนาคารอยู่หน้าบ้านผมผมใช้ได้ไหมครับ
เออ
ป๊าป๊าอีกแล้ว
<laughs>
อ่าเอาเอาแบบว่าไม่ต้องช่วยครับประหารชีวิตเลยครับผม
นั่น สมชาติมาร้องแม่ แม่ลูกสมชาติมาร้องอีกแล้ว
อ่ะ
แต่นั้นหรอกทีนี้
ครับผม
เบอร์โทรของดาบแหวนหมอบอกไอ้ตำรวจแหวนมี
แม่บอกกูไม่อยากฟังแล้ว
ถ้าใครอยากได้
อืม
ลูกไอ้สมชาติมันร้อง
ความความจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายคุณโยมพูดกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิม ของจริงมันอยู่ที่ความเป็นจริงคือศีล เนาะ อาตมาไม่ต้องการที่อยากโด่งดังเหมือนคนอื่นหรอกอาตมาปิดข่าวมาอย่างน้อยเนี่ย สิบเอ็ดปีแล้ว
อืมฮึ
สาธุค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ปีนี้ก็ต้องเปิดเปิดบุญเพราะว่า
สาธุ
บุญบุญที่อาตมาทำอยู่เนี่ยครบรอบสิบเอ็ดปีและอาตมาเนี่ยเกิดวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ตรงกับวันมาฆบูชาพอดีเป๊ะเลยตรงกับงานวันเกิดอาตมาเลย
อืม เป็นผู้มีบุญ
พระอาจารย์ลูกขอขอขัดนิดนึงพี่โชคเอ่อบุญมาโปรดแล้วตอนเนี้ย
อืม
<laughs> พี่โชคอับนอนพี่โชคจะไปนอนแล้วพี่โชคเลยไม่ได้ไปนอนเลย
ไม่ไม่แต่แต่แปลกวันนี้ผมไม่ค่อยง่วงสักเท่าใดนะปกติจะหาวแล้วก็จะ แต่นี่ไม่นะ อาจจะเป็นเพราะว่างี้เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาก็ได้นอนเกือบเต็มอิ่มแล้วก็ ผมกำลังทำน้ำตกม่านน้ำ
ดีนะพรุ่งนี้ป้อมไม่ต้องทำงานที่พรุ่งนี้ป้อมไม่ได้ทำงานป้อมเลยนั่งยาวเพราะว่าประเทศฟินแลนด์ตอนนี้ตีสองแล้วบ้านเราเนี่ยประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดโมงเช้า
อืม อืม
เขาถึงถามว่าพระอาจารย์ไม่ไปบิณฑบาตเหรอคะ
ตอนนี้ หกโมงสามสิบเก้าตอนนี้หกโมงสามสิบหก
อืม
ค่ะ
นาที
ดีนะป้อมไม่ต้องไปทำงานพรุ่งนี้ป้อมก็เลยแบบไม่ไม่ได้ไม่ต้องหลับไง
ใช่หกโมงสามสิบหกค่ะใช่
ไม่ต้องหลับคือหลับ
ครับ
คือคืออย่างนี้คุณโยม
มันเป็นประเทศ
องค์พระแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย
สเปนเดอร์
หลวงปู่เสนเนี่ยอายุท่านเก้าสิบเอ็ดปีที่อาตมามาช่วยงานท่านเนี่ย
อืม
แล้วท่านสร้างองค์พระประธาน
คุณคุณกัลยาครับจดไว้ด้วยนะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ทีนี้ อายุหลวงปู่เนี่ยเก้าสิบเอ็ดปีพรรษาที่พรรษาที่พรรษาที่ห้าสิบเก้า
แม่รีบจดเลย ออกไหม
ห้าเก้าครับจดไว้ด้วยนะครับห้าเก้านะครับ
พรรษาท่าน
ไม่เก้าสองสองเก้าค่ะพี่โชค
ทีนี้ พระ ทีนี้ฟังก่อน ทีนี้อาตมาก็เลยถามองค์องค์หลวงปู่เสนว่า
สองเก้าค่ะ บ้านเลขที่ป้อมอ่ะ
หลวงปู่ หลวงปู่เสนครับหลวงปู่ครับเก้ากับผมขออนุญาต
หกเก้าตามมาตลอด
ทีนี้ก็เลยถามว่าหลวงปู่สร้างองค์พระประธานเนี่ยหน้าตักกว้างสามสิบเก้าเมตรความสูงเท่าไหร่ท่านบอกว่าเจ็ดสิบห้าเมตร
อืม
สิบเจ็ดค่ะวันเกิดป้อมค่ะต้องสิบเจ็ดมาตามมาตลอดไม่ใช่เจ็ด
<laughs>
แล้วทีนี้
เจ็ด
แล้วทีนี้หลวงปู่บอกหลวงปู่ไปกู้เงินท่านไปไปกู้เงิน เท่าแก่เนี่ยเท่าแก่ที่เขามีเงินเนี่ยไปกู้เงินมายี่สิบสี่ล้านมาสร้างแต่ไปกู้เงินมาแล้ว
อืม
เจ้าของห้ามเอาดอกท่านแม้แต่บาทเดียว ท่านบอกจะใช้หนี้ให้หมด
โอ้โห
อืม
ท่านสร้างมาทั้งหมดสิบเอ็ดปีเงินสิบเอ็ดล้าน ยี่สิบสี่ล้านหายเกลี้ยง
อืม อืม
แล้วท่านก็มีปัจจัยฝากซื้อที่ เป็นร้อยไร่อ่ะ ร้อยไร่สองร้อยไร่คือท่านทำความดีอ่ะแต่ทีนี้อาตมาเข้าไป
อืม
ติ๊กต็อก อยู่ห้องหนึ่งแต่มีโยมปามาสท่าน
ครับ
อาตมาก็เลยบอกว่าโยมเอ้ยแทนที่จะโมทนาบุญกับท่านไปปามาสท่านทำยังไง
อืม อืม
เพราะคนเราเนี่ยแค่ท่านสร้างองค์พระประธานไปติเตือนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอาตมาเนี่ยแค่บวชมาสิบเอ็ดพรรษาอาตมาไม่เคยติเตือนใครทั้งนั้นในโลกมนุษย์เนี่ย
อืม
แทนที่จะคิดว่าท่านทำองค์พระใหญ่ก็จริงแ
อ่า
ครับ
ต่ท่านไม่เอาเงินใครไม่เคยเรี่ยรายเงินใครแค่บอก
อืม
ลูกหลานที่อยู่ภายใน
ก็เป็นความดีของ
จังหวัดอุดรหรือหนองบัวซอเนี่ยคนละหนึ่งบาทเนี่ย
อืม
ทำบุญเถอะลูกหลานเอ้ยฝากบุญไว้
อืม ใช่
ปู่จะสร้างพระสร้างอะไรให้
ใช่
ครับ
จริง
ผลสุดท้ายท่านสร้างเสร็จ สิบเอ็ดปีเท่ากับอาตมาทีนี้ท่านสร้างพระประธานเนี่ย หน้าตักกว้างสามสิบเก้าเมตรเนี่ย
อืม
ตรงกับอาตมาเนี่ยอายุสามสิบเก้าเมตรสามสิบเก้าปีมาบวช
อืม
มาบวชแล้ว
เขาบอกว่า
เจ็ดวัน
มาถึงเออขอเออขอป้อมขัดแป๊บหนึ่งป้อมเป็น
บรรลุธรรม
เอฟ ซี ของพี่โชคเอ้ยไม่ใช่เออเป็นแอดมินมาถึงก็พูดเรื่องเงินพระอะไรแปลกๆนะคะ
ครับ
เอาปล่อยเขาเรื่องของเขาอย่าเรื่องของเขาเพราะอาตมาพูดถึงหลวงปู่
นะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นรูปพระด้วย ไอ้ยะ
ไม่เป็นไรเรื่องของเขา ปล่อยเขาเรื่องของเขาเขานั้นมันอยู่กับวัวกับควายมันอยู่กับวัวกับควายเขานั้นถ้าหนังนั้นก็อยู่กับควายกับควาย
เขาก็เป็นรูป ก็เป็นรูปพระด้วย
ถ้ารูขุมขนน่ะปล่อยเถอะปล่อยเถอะปล่อยไปอยู่เพราะว่า
โอเคค่ะอ่ะฟังอ่ะพี่โชคเราฟังกันแม่เราฟังกันไป
คือคืออย่างนี้นะโยมฟังดีนะ
ค่ะ
เรามีที่นาอยู่แล้วเนี่ยคำว่าที่นาคือศีลของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยแต่ทีนี้เราเอาก้าต้นเอาฟังก่อน
ป้อมอยู่ประเทศต่างประเทศนะป้อมก็นับถือพุทธ
เอาเอาฟังก่อนแป๊บนึง
ป้อมรู้ว่าการทำบุญ
เดี๋ยวจะเพิ่งพูดการทำบุญฟังแป๊บนึง
อ่ะค่ะ
ตอนนี้เรามีที่นาอยู่ประมาณร้อยไร่ข้อเปรียบเทียบคือตัวเราเนี่ยมีที่นาอยู่ร้อยไร่ เราปักต้นกล้าเข้าไปหมดทั้งร้อยไร่ แต่พอเราเข้าวัดเนี่ยเราทำรั้วล้อมรอบคือศีลศีลห้าเนี่ยเราทำรั้วล้อมรอบไว้เรียบร้อยแล้ว
พี่โชคไม่อยากฟังแล้วพี่โชคจะหลับแล้ว เออพี่โชคอยากจะ
ผลสุดท้าย ควายนั้นน่ะมันก็มาเข้าสวนเราโดยที่ควายนั้นน่ะมันโง่หรือมันหิวข้าวหิวอะไรมันก็มุดเข้าไป
ความคิด อืมอืม
เราจะปล่อยให้ควายนั้นเข้ามากินข้าวหมดทุ่งไร่ทุ่งนาเลยเหรอ ผลสุดท้ายเราก็เอาหมูเอาหมานั้นเข้ามา
อืม อืม
ไล่กัดต้นหญ้าต้นข้าวเราอ่ะโยมพากันทำอย่างนั้นแหละมันก็เลยไม่เห็นแสงสว่างเห็นธรรม
จ้า โชคอยากจะลงไปนอนไหมอะไม่ลงไปนอนก็กด
เข้าใจหรือยัง
อาพระอาจารย์
พัดลม
โยม
ครับ เดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ไว้ค่อยมาวันอื่น เดี๋ยวผมค่อยเรียนนะครับ อันนี้
เข้าใจหรือยังคุณโยม
ว่า
พี่ป้อมปิด
เทศมาเทศ
ไมค์ฟังพระอาจารย์ก่อนครับ
อาจารย์ไหม เชิญท่าน นะครับ พี่ป้อมเปิดมา
โยมเข้าใจความหมายไหม
ก่อนค่ะอย่าพูดครับนะคะ
ที่อาตมาเทศให้ฟัง
ใช่ค่ะ
บาปนะคะ
เข้าใจค่ะ
อ่ะ ขอขอขออภัยพระอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
เราเรามีต้นข้าวแล้วอ่ะสุดท้ายบัวควายก็ต้องมาเข้าสวนเราเอง
ครับเดี๋ยววันนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าไลฟ์นี้ผมไลฟ์มาแล้วห้าห้าชั่วโมงสิบห้านาทีห้า
เพราะว่าพี่โชคเหนื่อยมาก
ครับผมผมเกิดหนึ่งห้านะครับ
พี่โชคเขาเหนื่อยมากแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่าก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยสนทนาฟังเรื่องลึกลับเรื่องธรรมจากพระอาจารย์ใหม่นะครับ
ใช่ค่ะน้องแจ่ม
อ้าวโยม
ครับ
โยมเห็นไหมเนี่ย โยมเห็นไหมเนี่ย
เช้าแล้วพี่โชคตื่นอีกกูอีตื่นอีก
<laughs>
ไม่ใช่เช้า
อ่ะดูดูนิดนึงดูนิดนึง
เอาฟังดีๆเอาฟังดีๆเอาคุณโยม
พี่โชคตื่นอีก พี่โชคตื่นอีก คุณยืนค่ะ
เอาดูดีๆอันนี้เลย
อนุโมทค่ะ ก็ไม่ได้รับรับรถค่ะ
อันนี้แหละคือแสงพระนิพพานอันนี้แหละคือแสงพระนิพพานคำว่าพระนิพพานนี่คือแสงสว่างแจ้งโลกแสงสว่างแจ้งโลกนี่คือพระนิพพานคำสอนของพระพุทธเจ้าอริยสัจสี่นั่นแหละคือพระนิพพาน
ค่ะ สวย
ครับผม
ปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละคือพระนิพพาน
ครับ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละคือพระนิพพานถ้าใครหาพระพุทธเจ้าในจิตตัวเองเจอนั่นแหละคือพระนิพพานจิตตัวเองก็สว่างไสวแบบนี้มันจะไม่หยาบ
อืมสวยมาก ค่ะ
ครับ
สวยมาก
ครับผมกราบ
สวยงาม
มันก็มีด้วยประการลักษณะนี้คุณโยม
ขอบพระคุณพระอาจารย์มากเลยครับอ่าพวกเราอนุโมทนาบุญกราบพระอาจารย์ด้วยกัน
สาธ
พูดพร้อมกันว่า
ุ
สาธุสามครั้งนะครับผมสาธุ
สาธุ สา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ สาธุ
อ่ะวันนี้เท่านี้ก่อนและเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะครับใครอยากได้หลวงปู่แสงติดต่อทักพระอาจารย์ไปได้นะครับผม
เป็นโชคชัดหมา ชัดหมาดีเด้อเดี๋ยวโทรหาชัดหมาเด้อ
สาธุครับขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกดลงทีละคนนะครับผม
ชัดหมา ฝันดีนะ ชัดหมาชัดแมวฝันดี
อืมน้องป้อมคนที่สอง สวัสดีทุกคนนะครับผม